กราบสวัสดีก็อยู่กับช่องท่อนซีจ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 ีกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนโปรนะครับ แบบโปรแบบที่เอาเพื่อนแบบไม่จำกัดเลยทีเดียวนะครับ ไม่รู้ขั้นแรกก็ออก นอกเกมก่อนนะครับ ก็ ขั้นที่สองก็ เข้าในโปรแกรมลักยิ้มนะครับโอเคเข้ากันเลยนะครับ แล้วก็ หาเกมที่เราจะโปรนะครับ โอเค แล้วก็กดตรงนี้ ก็กดไปเลยแล้วก็ทำการ กดไอ้ตรงนี้นะครับ มันมีกุญแจโอเค แล้วก็กดปุ่มบนสุดเลยนะครับ เนี่ยปุ่มเนี้ยแล้วก็กดไปที่ปุ่มด้านล่างนี้นะครับ ปุ่มแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็กดคำว่าไม่นะครับโอเค แล้วก็รอครับทุกคนแบบ คือมาแบบ ไม่นานหรอกนะครับ เดี๋ยวก็เสร็จนะครับ เดี๋ยวรอตอนมันเสร็จนะครับ งั้นผมไม่อยากรอนะครับ กลัวว่า ทุกคน ไม่เข้าใจนะครับ ว่าทำแบบไหนบ้างอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องรอเหมือนเดิมครับ ผมเป็นความอดทนครับ ผมไม่ทำอะไรหรอกแค่รอ ดูดิทุกคนแบบ อืมมันช้ามากครับ <laughs> เดี๋ยวก็เสร็จโอเค แล้วก็เราก็กดปุ่มนี้ ไป แล้วก็กดว่าติดตั้ง ก็กดว่าใช่เนี่ยใช่ใช่ตรงเนี้ยแล้วก็แล้วก็จะมาเลย นี่นะครับทุกคน โอเค ก็รอดาวน์โหลดไปเลย แล้วก็มันไม่นานหรอกครับ กำลังติดตั้งโอเคเสร็จแล้วนะครับ ก็ เข้าไปในเกมเลยครับ เข้าใหม่ครับมันเข้าใหม่ โอเคมันต้องแบบเริ่มมาจากใหม่นะครับ แล้วก็รอครับ โอเค โอเค แล้วก็ เฮ้ยโอ้ดูดิทุกคน ดูดิ ว้าว ชิดเค เฮ้ยคือแบบผมเชื่อ ว่าโปรแกรมรับยิงมัน สามารถโปรได้ไม่จำกัด เลยทีเดียว เฮ้ย คือมันแบบว้าว อัดมากครับทุกคนแบบ เฮ้ย คือมันแบบอุ้ย คือมันแบบอุ้ยโคตรรวยมาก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 เลยนะครับดูดิ แล้วก็ผมจะไปซื้อ ตัวให้หมดละครเลย ตัวละครเพื่อนเราผมก็ต้องซื้อให้ได้นะครับทุกคน โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วได้หนึ่งใหม่ อุ้ยแล้วก็อัปเกรดเป็นจนไปหมดเลย แล้วก็ซื้อหมดเลย เฮ้ยแล้วก็เอาได้ ไม่จำกัดเลยนะทุกคน คือมันแบบอุ้ย เยอะมาก แล้วก็ผมก็ซื้อเพื่อนนะครับ เออรู้แล้วนะรู้แล้วรู้แล้วมึงมึงแบบมึงแบบไม่ต้องมาสอนอ่ะเออแต่ขอโทษนะครับผมพูดคำหยาบ โอเคก็มาสอนผมไงก็เลยผมด่ามันเออ เพื่อนผมไม่หมดหรอกครับผมรวยอ่ะ ก็รอเหมือนเดิมครับ ก็รออัปเกรดครับดูดิ เฮ้ยผมโปรโปรแกรมลักยิ้มครั้งหนึ่งเลย เฮ้ยแบบ ชื่นใจจังเลยอะ จริงๆเกมนี้ผมเคยเล่นมาก่อนนะครับเดี๋ยวผม ใส่เพื่อนนะครับตัวใหญ่แล้วก็ คนนี้แล้วก็ คนนี้ โอเคนะครับก็ไปเริ่มในเกมแรกนะครับ มันจะใช้ทำไมอ่ะมันต้องใช้หรอก ไอ้เหี้ย เออว่าแล้วรู้แล้วนะไม่ต้องมาบอกพอแล้ว โอเคเอ้ยอ้าวไปเก็บทำไมอ่ะ ดูดิทุกคนแบบ ผมเชื่อเลยอะครับดูดิ ผมนี่แบบ ผมเป็นทาส พระเจ้ามือโปรนะครับดูดิ เฮ้ยผมโปรทุกอย่างเลยอุ้ยแตกผมแบบไม่ต้องทำอะไรอะดูดิ ก็เดินไปเรื่อยๆอุ้ยเดี๋ยวเพื่อนอีกคนนึงผมไม่รอนะครับทุกคนแบบ คือเราก็ลุยเลยอะดูดิ เพื่อนผมก็มีครับโอ้ เยอะเยอะเยอะแยะเยอะแยะ เยอะแยะเลยนะครับทุกคนแต่ผมไม่อยากใช้ครับ เฮ้ย แหลกครับมือถือผมจะแหลกนิดหน่อยครับ เพราะผมใช้โปรแกรมโปรก็มันจะแหลกนิดหน่อย แตกดูดิ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับถ้าใครมีแอปมือโปรก็สามารถโปรได้นะครับเกมนี้